เจ้าบ้านนี่ต้องเล่นให้แฟนฟุตบอลเขาเห็นเลยว่าเราเนี่ยจะเป็นเจ้าบ้านจริงๆเราต้องบดขยี้คู่ต่อสู้ใช่ไหมนะถ้ามาเล่นที่นี่นะผมไม่กลัวทีมไหนนะ โค่นท่าเรือได้เนี่ยทีมอื่นแล้วก็ไม่กลัวแล้วใช่ไหม ต้องต้องต้องก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ น้องๆนักฟุตบอลทุกคนนะที่เล่นกันอย่าง สุดใจขาดดิ้นจริงๆแล้วก็เล่นกันอย่างเต็มที่เต็มความสามารถจริงๆนะ เขาแสดงให้เห็นถึงว่าทีมในไทยลีกเนี่ยระดับไหนเขาก็ไม่กลัวนะครับเพราะนั้นเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยอย่างท่าเรือเคยเป็นแชมป์มาเนี่ยเราก็เล่นกับเขาได้อย่างสบายแล้วก็เล่น ในลักษณะที่เหนือกับเขาด้วยนะครับเพราะนั้นเนี่ยผมผมคิดว่าผมให้กำลังใจแล้วก็ชื่นชมน้องๆที่เล่นในวันนี้ผมขอขอบคุณกองเชียร์นะฮะพวกเราที่แฟนฟุตบอลที่เข้ามาในวันนี้เนี่ยผม ดีใจมากที่พวกเราเนี่ยเหมือนกับเราเป็นครอบครัวที่ช่วยกันสนับสนุนกันนะฮะ พยายามที่จะ ให้กำลังใจกันจนกระทั่งเราได้ชัยชนะในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมก็รู้สึกโอ้อิ่มอกอิ่มใจเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอบคุณนะฮะขอบคุณ น้องๆนักฟุตบอลขอบคุณคณะ ผู้ฝึกสอนนะฮะแฟนฟุตบอลและตลอดจนพวกเราสื่อมวลชนที่มาช่วยกันทำข่าวในวันนี้ด้วยนะครับขอขอบคุณอย่างมากครับ
ครับขอบคุณ